ครับตัวแทนขายอสังหากับความรู้เรื่องโฉนดหายนะครับ ตรงนี้ผมจะมาแชร์เผื่อที่จะเป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ทำอาชีพเป็นตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์และไปเจอกับลูกค้าที่โฉนดหายนะครับ จะต้องทำยังไง ในหัวข้อของการ แจ้งออกเอกสารสิทธิ์โฉนดหายนั้นคำว่าโฉนดหายมันรวมถึง หายเพราะโดนขโมย หายเพราะโดนไฟไหม้นะครับผมหรือหายเพราะว่าโฉนดนั้น โดนกระทำให้มันชำชำรุดจนไม่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เช่นว่าปลวกกินจน ข้อมูลสำคัญในโฉนดนั้นน่ะ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเลขที่เท่าไร เลขที่ดินอะไรเลขโฉนดอะไรแล้วหรือว่ารูปโฉนดรูปแปลงคือมันหายตรงนี้เราสามารถที่จะไป ทำเรื่อง นะครับ ที่สำนักงานที่ที่ดินนั้นๆที่ ที่ดินแปลงนี้สังกัดอยู่ เช่นสมมติว่าเกิดคุณอยู่ในเมือง คุณก็ต้องทำที่สำนักงานที่ดินตรงตรงในเมือง โดยเข้าไปแสดงเจตจำนงต่อพนักงานให้ออกเป็นใบแทนนะครับ แล้วคุณก็จะได้โฉนดนี้มา ถ้าเกิดว่ายังงงผมก็จะมีประมาณ สี่ ข้อนะครับ ให้ลองเอาไปทำดูและลองเอาไปทำตามง่ายๆนะผม ผมเขียนมาเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่ง เวลาโฉนดคุณหายนะครับ คุณต้องทำเรื่องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก่อนนะครับผม ในการแจ้งความนี้คุณต้องแจ้ง ในข้อมูลที่มันเป็นจริงนะครับผม เพราะถ้าหากว่าคุณแจ้ง ความเป็นข้อมูลเท็จแล้วนะครับผม หากมีการสืบหรือมีการ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นศาลและเขารู้ว่าคุณไปแจ้งความเท็จนะครับ การแจ้งความเท็จนี้จะทำให้คุณโดนคดีอาญาครับ เช่นสมมติว่าคุณเอาโฉนดแปลงนี้นะครับผมเอาไป เอาไปวางกับนายทุนแถวบ้าน หรือว่า คนที่มีเงินและคือคุณไม่ได้ไปทำธุรกรรม นี้ที่ที่ดิน แต่คุณเอาไปวางเฉยๆเพื่อที่คุณไปเอาตังมาสี่ห้าหมื่นบาท ตรงนั้น และพอเวลาคุณได้ตังค์คุณมาทำเป็นหัวหมอ แล้วก็คุณก็ไป แจ้งความครับผมทำบันทึก ลงประจำวันนะครับ กับสถานีตำรวจว่าโฉนดคุณหายทั้งที่คุณน่ะ เอาไปวางกับตัวในทุน ตรงนี้ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จนะครับ ถ้ามีการสืบสืบแล้ว ข้อมูลนั้นเป็นเท็จคุณก็จะโดนคดีอาญาไป ดังนั้นข้อหนึ่งคือเวลาโฉนดหายคุณต้องไปแจ้งความก่อน และการแจ้งความนั้นคุณต้องแจ้งในมูลเหตุความจริงเท่านั้นนะครับ ข้อสองพอคุณมาแจ้งความแล้วคุณก็ต้องเอาใบแจ้งความนะผม ไปขอออก ใบแทนที่สำนักงานที่ดินนะครับ สำนักงานที่ดินก็จะให้คุณเอาเอกสารไปนะครับ ก็คือมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะครับ เพื่อไปขอ ออกใบแทน ตรงใบตรงใบแทนนี้ จะต้องใช้ระยะเวลาคือ สามสิบ วันนะครับ ไม่ใช่ว่าขอปุ๊บใบแทนจะออกปั๊บเลยมันไม่ใช่นะครับผมใบแทนจะใช้จะใช้เวลาในการ อรอคือ สามสิบ วัน ในช่วงระหว่างรอนะคือเขาจะมีการติดหนังสือประกาศนะครับ ก็จะมีการติดหน้าที่ดิน หรือว่าติดหน้าสำนักงานที่ดินนั้นๆ แต่ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้น่าจะเป็นการติดหน้าสำนักงานที่ดินนั้นๆที่ตรงตู้กระจกครับผม พอเวลาตู้กระจก พอเวลาติดปุ๊บ สมมติติดวันนี้ หลังจากนี้อีกสามสิบวันถ้าเกิดไม่มีใครมาโต้แย้งคัดค้าน ก็อาจจะมีการออกใบแทนได้ ใบใบแทนนั้นใช้ได้เหมือนโฉนดตัวที่หายเลย แต่จะมีคำวงเล็บตรงด้านบนมาเป็นใบแทนเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วข้อสามล่ะ ต้องมีอะไร ข้อสามคือในการคุณจะออกใบแทนนั้นคุณต้องเอาพยานไปด้วยคือสองคน พยานสองคนนั้นต้องเตรียมหลักฐานมากับคุณนะครับ คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ก็คือคุณมีสำเนาประชาชน คุณมีสำเนาทะเบียนบ้าน พยานคุณก็ต้องมีเหมือนกัน และพยานนั้นถ้าหากว่าไป แล้วไปเจอกับเหตุการณ์ที่คุณไปแจ้งความเท็จ และคุณบอกว่าโฉนดคุณหายแต่มันไม่หาย พยานสองคนนั้นถ้าเกิดไปเซ็นยืนยันรับทราบ เขาต้องขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะครับ ในคดีอาญาด้วยเป็นพยานนะครับผม และตอนนี้จะมาถึงการถามค่าใช้จ่ายล่ะว่าค่าใช้จ่ายหน้าที่ดินมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็คงไม่เกินร้อยนะครับ ผมคิดว่าราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาท ไม่เกินร้อยที่เราต้องจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการให้กับสำนักงานที่ดินนั้นๆ ต่อไปจะเป็นข้อสี่ล่ะ ข้อสี่พอเวลาเอกสารคุณครบพยานคุณครบแล้ว แล้วก็คุณก็ไปจ่ายตังค์แล้วพนักงานเขาจะให้กรอกเอกสารรับรองอีกครั้งหนึ่งครับ รับรองลงชื่อต่อหน้าพนักงานเลยว่าที่คุณทำมานั่นคือเป็นความจริงต่อหน้าต่อหน้าพนักงาน นี่คือเป็นสี่ขั้นตอนง่ายๆครับในการที่จะออกโฉนด ไม่ว่าจะเป็นโฉนดของคุณหายหรือเป็นโฉนดของลูกค้าหาย สามารถทำตามขั้นตอนนี้ง่ายๆเป็นความรู้ของตัวแทนขายอสังหาเผื่อเอาไปช่วยเหลือลูกค้าได้ ยังไงก็ฝากชมคลิปของพี่โต้ง ERA ต่อไปในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ